ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
ไอ้เปียก
ไม่ต้องหนีหรอก
อย่าเข้ามา
ไป
ไอ้มันจะ
หมด โอ๊ย
เฮ้ย แล้วโอ้โหแล้ว ถูไปเลยนั่น
เป็นไรไอ้ดง
วัวเซียนเนี่ย
ฮะ
เซียนตำเซียนตำน้องหอยดอง
เซียนตำอะไรอ่ะ เซียนตำหอยดองตอนนี้กลายเป็นน้องหอยเสียบ
เป็นไงบ้างอะ
พี่อย่ามาทะลึ่ง
อะไร
พี่แดง พี่นุ่นค่ะ
รู้แล้ว
อะไรพูดอะไรไม่ผม
แล้วเป็นไง
เว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่มันเจ็บว่ะ
เจ็บอะไร
ทำไมเสี้ยนเยอะจังเลยเนี่ย
ขอบคุณ รางวัลจาก
ไม่เอาพอเลย
ด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
ชื่อด้อมเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรนะ
เด็กวัดเสียงหวาน FC พี่อิน
สู้ด้อมกูไม่ได้ชื่อไม่เพราะกูหน้าเปลี่ยนด้อมมึงด้อมอะไร
ชื่ออะไร โอ้ยไม่มีอะไรด้อมนุ่นเนตรเฉย
อันนี้ ด้อมเด็กว่าเสียงหวาน
เออ
ของกูด้อมเล็กแต่แหลม หมายถึงเสียงเล็ก
ของเขามีด้อมเล็กแต่แหลมนั่นของเราเลย
ดมดมมองมอง
เหมาะ เขาแอบดูอย่างเดียวแล้วมั้ง
น้อง
เฮ้ยมันคุยกับใครอ่ะ
ฮัลโหล อะไรอ่ะอุ้ยยังมีเสียงอยู่ ยังอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เป็นไงบ้าง
สบายดี
เฮ้ยฟาบาท
สบายไหมอ่ะ
มีเสียงคนคางออกมาด้วย
เดี๋ยวนะน้อง เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วจะไปดึงออกให้นะ
แล้วนะเจ็บมาก
โอ้โห
นะมันคุยกับน้องมันเหรอ
จะขู่
ฮะ
มันคุยกับน้องมันมีเสียงด้วย
มันคุยกับน้องมัน
เฮ้ยผมเรียกน้องผมบ้างสิ
เออคุยสิ
แจงรอน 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 <laughs> จัดหลับ แจงรอนหลับฮะ
อันนี้แกงร้อนหรือ ข้าวหลามช็อตนะ
แจงร้อนแจงร้อน
นี่เธอเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
เธอฉันเป็นตัวคนนะ
ใครตัวคนอะไรรูปร่างแบบนี้เนี่ย
คนไม่ทั่ว
แล้วมาวิ่งไล่ฉันทำไมเนี่ย
ก็เธอคือเนื้อคู่ฉัน
ฉันไม่ใช่เนื้อคู่เธอ
ใช่ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ไม่ใช่เอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่จ้ะ เอาเป็นคนเรื่องจริงจ้ะ
ไม่จริง
จริง
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ไม่พูดเรื่องไปเรื่อยหรอก
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
จริงจริงจ้ะจริงจ้ะสมาเรงแกงแกงสมาเรงแกงกิงสมารูกุกรู
ไม่จริง ไม่จริง ก็มันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็จริง
ไหนเล่ามาสิว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
ฉันคือดำดง
โน่น
ฮะ
เรียกรับรางวัล ใครนะ
ไม่เอา
อ๋อ ไม่มีอะไรเขาใช้กูเฉยๆ
ขอเวลาสักครู่นะ
เสาอะไรสีแดง
เออตั้งไว้ตรงนี้นะเออตั้งไว้ตรงนี้เออนี่แหละวางไว้เออเนี่ย
เขาทำใบสีงานมันเกิดกูด้วยนะ
รูป ไม่ใช่ไม่ใช่นี่แหละ
ไม่ใช่
รูปหน้าศพพ่อมัน
ไม่ใช่
เดี๋ยว
นี่ไง
ว่าพี่
อันนี้ค่ะ
ว่าพี่ไม่ได้หรอก เฮ้ย
อับดุล
เฮ้ย
โอ้
ทุกคนไม่ต้องช่วยมันนะเออให้มันเดินไป
โอ้โห
ของมึง
เออทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ก่อนจะวิ่งไล่กันเนาะ
เดินไปเดินไป
เออนั่นแหละใส่ด้วยเออนั่นแหละ
แล้วหัวใจมึงทำบอลลูนมาวะ
ขอบคุณครับ
อ๋อมันใหญ่โต
เดินไปเดินไป
เดินไปเดินไป
ไม่ต้องตีนะ
มันต้องตีอะไรอ่ะ
แม่จะตีมโนลาให้เด็ก
ก็บินสิ
มันบินไม่ขึ้นหรอกคุณน่า ดูที่น่ะ มีอีกไหม
มีอีกไหม
หมุนสิหมุนเออสองสามรอบอ่ะ
เออหมุนข้างหลังให้เขาดูหน่อย
หมุน
โอ้ เฮ้ยหน้ามันเบอแล้วช่วยมันก่อน
เออ
หนึ่งในร้อย
ไปไป ไป ไป
เธอคือดวงดาวที่คอยนำพา
อ่ะถ่ายรูปไป ลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้อง
มันขยันเป่าได้จอม
นุ่นฝั่งซ้ายเขาเรียกมึงนุ่น
ครับ ไม่ต้องไปผลักน้องมันแรงๆไอ้เบาๆ
จะวางกันนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบ
ช่วย
ช่วยก่อน
พลั
เป็นใครเนี่ย
คุณพี่น้ำหนึ่งนะคะ
งแห่งความรักนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สุดยอดสุดยอด
อ่า
จริงๆวันนี้ก็วันเกิดกูด้วยนะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
วันเกิด
เอากูไม่เห็นรู้เรื่องเลยวะ
ก็
เกิด
หัวกูโผล่วันที่21 ธันวา แต่ว่าตัวกูมาออกวันนี้ เผื่อจะได้ลาบลอยมั้ง
เบลแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
อ่ะพี่ นี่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 
แม่มีชีวิตอยู่เนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่
เออเนี่ย
หันหันหัน หัน
อันนี้
เอาทิ้งกูมึงทิ้งกูทำไม อย่าทิ้งกัน
อันนี้แล้วก็อันนี้แขวนตรงนี้
อ๋อ
หัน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 
ข้างหลังข้างหลัง
อันนี้ไว้ข้างหน้า
เออแค่นั้นแหละ
แล้ว เขาบอกวิธีเก็บมาให้ปะ
ไอ้นี่
ไปเล่นกันเลยกูไม่ต้องทำงานแล้ว มัวมายืนเป็นไม้ค้ำให้มึงเนี่ย
มันไม่เหมือนอะไรมันเหมือนกระหังเหรอวะน่ะ เอาแขวนที่เอา ดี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 หันหน้าออกกับพี่ เอาที่แขวนออกครับไปข้างหลังพี่ไปข้างหลัง
ไปข้างหลังเออใช่ใช่ใช่
ไป
แขวนไว้นี่
เออ
ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะมาแล้ว
อันนั้นอีกอันหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับวันเกิดน้องนุ่นวันเกิดน้องนุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ เกิดนุ่นครับโอ้โห ขอบคุณครับ
ตั้งนี่ตั้งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
หัวหน้านี่เขามาสร้างสวนสนุกอะไรบนโอเคแล้วป่ะ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
สร้างเพิ่มมาเนี่ย
กูช่วยมึงอยู่เนี่ย
ไปไป
สัตว์
ระวังระวังระวัง
มึงก็ยกดิ ขอบคุณอันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณพี่เฟิร์นนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณถือด้วยถือด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งไว้
เอาไว้ที่ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ก่อนเดี๋ยวถ้ารับตากูจะแกะแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตนะคะ
แกะไม่ได้ห้ามแกะ
ดี
อะไรนะ
เธอเป็นใครมาจากไหนไหนเล่าสิ
เป็นตัวคนจะเป็นเนื้อคู่ของเธอน่ะนะ
เนี่ยคู่อะไรรูปร่างแบบนี้นะ
เอาทำไมจะเป็นไม่ได้ฉันนะมีชื่อว่าดำดงนะฉันอยู่ที่ใต้บาดาล จริง ฉันอยู่ที่ใต้บาดาลแล้วฉันน่ะ แล้วพญานาคราชบอกให้ฉันน่ะมาตามหาเนื้อคู่นะ แล้วแม่มีชายคนใดใช่ไหมที่ว่าโดนตัวเราแล้วของไม่ทันอ่ะแล้วคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของฉัน เอาล่ะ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 พอแล้ว พอแล้ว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 อันนี้ลำให้แม่มึงดูไหม
กลับเลยไม่ต้องลาเขา
ยายควรมาแน่
ไม่มาไม่มา
นึกว่าลำให้แม่มึงดู
นี่ งั้นฉันไม่รู้หรอกว่าที่เธอเล่าอ่ะมันจริงหรือว่าไม่จริง
โอ๊ย แล้วจะไปเล่นกับมันทำไมเรา
มันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริง
คุยภาษาปลาซะด้วย
จริง
รู้ได้ไงมันเป็นภาษาป่า นี่ เอาแบบนี้แล้วกันเธอรู้จักนี่ไหมเขา300 ยอด
รู้จัก
ถ้าเธอรู้จัก เธอบอกทางฉันหน่อยพอดีว่าฉันกำลังจะไป หาสิ่งของสำคัญที่นั่น บอกมาเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆไหนอะ
จะให้บอกทาง ได้ เร็วๆเลยล่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆว่ารู้อยู่แล้วก็ต้องพูดอยู่เนี่ย
ทางไปทางไหนอะ ไปพูดสิ
ก็รู้แล้วพูดอยู่แล้วอ่ะ
ก็บอกมาเร็ว
พูดอยู่แล้วก็พูดอยู่แล้วก็จะออกจากงานอยู่แล้วจะพูดว่าจะเริ่มพูดอยู่แล้วเนี่ย
พูดมาเร็วๆ
เดี๋ยวเหรอ ฮัลโหล ไอ้บอกแม่เล็ก
ไอเวลาก่อนจะเล่นเรื่องเนี้ย
อืม
เองกินยาบ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ
พี่
อะ
โอเค
มาจะทำสัญญา
ไม่ ทำสัญญาเลยหนูจะบอกจะเป็นอะไรเลยหนูจะบอกทาง
ก็ไม่รู้หรอก 3 วันที่หายไปไปอยู่ศรี
อ๋อศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ธัญญา
อย่ามารู้อย่ามาเหลอ
อ่าเล่ามาไปทางไหน
นี่ออกจากงานเนี่ยก็ผ่าคนออกไปนี่ผ่านร้านค้าผ่านอายผ่านบ้านคนไปอายแม่นุ่น
ฮะ
ทั่ว
ผ่านไปนี่เลยเหรอ
ผ่านไปเลย
เออผ่านร้านค้าผ่านบ้านคนไป
ใช่
ผ่านไปหมดเลยอะ
ที่นี่แล้ววะนะที่นี่แล้ววะนะที่นี่ก็ ผ่านวัดผ่านอะไรอย่างงี้นะพี่มันจะผ่านไปพวก คันคลองอะไรเงี้ย
ผ่านคันคลอง
ใช่คันคลองคันอะไรงี้พี่ก็ไปเลยพี่ก็ตรงเลื่อยทางเลี้ยวตรงเลื่อยทางไปเลยนะพี่
เออ
ที่นี่พี่ไปเจอบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
มันไม่ใช่บ่อนะมันเป็นคลอง
คลองมันเป็นคลอง
คลอง ไม่ใช่คลองจ้า
แล้วมันคืออะไร
คลอง
เปลี่ยนอีกแล้ว
มันคือ
คลอง
คลอง
เอาไปเจอคลองแล้วไปเจอคลองแล้ว
ที่นี่พี่ก็จอดรถไว้ริมคลอง
จอดรถไว้ริมคลอง
ใช่ถูกแล้วพี่ก็
ไปว่าถึงแล้วใช่ไหม
ยัง
ถึงอ่ะถึงอีก
แล้วจอดไว้ทำไมอ่ะ
พี่ก็ฟังก่อนเถอะ พี่จอดรถไว้ริมคลองที่นี่พี่ก็หลงคลองไปเลย
อ้าว
หลงคลองไปเลยที่นี่ใต้น้ำอ่ะจะมีจักรยานให้เช่า พี่ก็ปั่นจักรยานใต้น้ำไป
เป็นจักรยานเป็ด
ไม่ใช่เป็ดจ้า
เป็นจักรยานที่ปั่นบนน้ำ
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่เป็ดจ้า
แล้วอะไรอ่ะ
จักรยานไก่
อ๋อ
จักรยานไก่
จักรยานไก่ปั่นบนน้ำ
ใช่ ปั่นใต้น้ำมันมี
แล้วจะถึงยังไง
ที่นี่ก็ตรงเลื่อยทางไปเลยก็ตามทางในน้ำไปเลยที่นี่โผล่มาก็ที่นี่ก็เจอเลย
เอ้าเจอเขาสามร้อยยอดแล้ว
เจอสะพาน ข้ามคลองน่ะ
แล้วให้ลงน้ำไปทำไม
ไม่เรื่องของหนูเด็ พี่จะไปไม่ไปไม่ไปก็เรื่องพี่
ไปก็ได้ทางนั้นอ่ะขึ้นจากคลองแล้วมาเจอใช่
พอขึ้นแล้วที่นี่ก็เจอสะพานข้ามสะพานก็เจอเลย
ข้างสะพาน
ขาว300 ยอด
ร้านกาแฟโบราณเนี่ย
แม่ทำไม
ข้างๆก็ซื้อน้ำกินคน
เพราะว่าต้องเดินไกลเดินไกล
ใช่ถูก นั่นแหละ
แล้วจะถึงยัง
ถึงแล้ว
เขาสามร้อยยอด
เขาสามมุก
กูจะไปเขา300 ยอด
นี่แหละนี่แหละข้างๆกันนั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้น
เมื่อ รับรางวัล
เธอไปหาพานให้ฉันก็แล้วกัน
เอา แล้วก็จะให้บอกทางน้ำเพื่อ
ก็มันจะไปถูกไหมล่ะมีจักรยานอะไรใต้
เอามาก็นี่ไง
น้ำ
ม
หลอกใช้มันเลีย
ก็เนี่ยเดี๋ยวลองใช้เลย
ขอบคุณค่ะ
ให้มันไปหาพาน
ให้ไปหาพานแล้วก็
เอาไงดีวะ
ยังไงเราไม่แต่งงานอยู่แล้ว รูปร่างนี้
ขอบคุณค่ะ
เอา
ไปเลยนะเธอไปหาพานทองก็แล้วกันใช้เวลา3 วัน
เดี๋ยวก่อน
ถ้าหากว่าเธอหามาได้นะฉันจะยอมแต่งงานด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอะไรอีกเล่า
ไม่เป็นไร
ก็เธอก็ไปหาพานทองสิ
ไม่เขียนสัญญาก่อน
เขียนสัญญาอะไรอีกล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เขียนสัญญาก่อน
ขอบคุณครับอุ๊ย อันนี้
สามคน ไป
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวสัญญาอะไร
ใคร
เดี๋ยวคุยให้รู้เรื่องก่อนสิ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบคุณ